ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Black Cat Hora ช่องนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมในลัคนาราศีเป็นหลัก คลิปนี้เป็นของชาวราศีตุลค่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม เรามาดูนะคะว่าคุณตุลจะมีโชคอะไรเกี่ยวกับ ในครึ่งเดือนนี้บ้างค่ะ เรื่องงานนะคะ คุณตุล คุณนะคะ บางคนนะคะ อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยากจะเริ่มงานใหม่ อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ แล้วก็หรือในโปรเจกต์เดิมๆที่คุณคิดเอาไว้ แต่คุณยังไม่ได้เริ่มทำ เพราะมันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ถนัด คุณไม่เคยทำมาก่อน คุณลองเอาโปรเจกต์อันนั้นนะคะ กลับมาปัดฝุ่นใหม่ดูนะ เออ มันมีโอกาสที่คุณจะสำเร็จได้ มากๆเลยนะคะ บางคนอยากจะไปต่างประเทศนะ เดินทางไปต่างประเทศ อ่า ไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ หรือทำงานกับบริษัทต่างชาติ อันนี้คุณก็มีโอกาสมากๆเลยนะ อืม และช่วงนี้ค่ะ คุณจะมีเซนส์นะ ในเรื่องของของงาน เรื่องของเงิน เพราะฉะนั้นคุณลองเชื่อเซนส์แรกของคุณดูนะคะ แล้วสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจช่วงนี้จะเติบโตนะคะ เงินทองไหลมาเทมา จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ให้เน้นออนไลน์ดูนะคะ หรือเน้นเกี่ยวกับติดต่อกับต่างประเทศดูอะค่ะ คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นเลยนะ อืม นะ เงินทองเข้ารัวๆฉ่ำๆเลยนะคะ สำหรับเรื่องเงินนะคะ นี่เลยค่ะ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมากๆเลยอะค่ะ อาจมาจากเรื่องงานนะคะ เกี่ยวกับต่างชาติหรือเกี่ยวกับเด็กๆนะคะ หรือเด็กบุตรหลานในบ้านอาจจะให้โชคลาภด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ให้ระวังว่าอย่าใช้เงินเติบนะ เออ อย่าใช้เงินเกินตัวเกินไป เดี๋ยวเงินที่ได้มานะคะ มันจะร่อยหรอลงไปนะ ช่วงนี้ให้เก็บสะสมเป็นเงินเอาไว้ เงินสดเอาไว้ก่อนนะคะ หรือใครที่กำลังมีปัญหา มีอุปสรรค เกี่ยวกับไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ คุณจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้คุณสามารถ รอดแคล้วคลาดปลอดภัยได้นั้น ให้คุณไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือในบ้านดูนะ จะช่วยคุณได้เลยนะคะ สรุปคือ งานก็ดี เงินก็ดีนะคะ ดีใจด้วยนะคะ คุณตุลค่ะ อ่ะ เรามาดูเรื่องความรักกันนะคะ โสดนะ ช่วงนี้คุณก็ยังอยู่บ้านค่ะ ทำความสะอาดบ้านถูบ้าน เก็บเนื้อเก็บตัว แอบน้อยใจ แอบนง แอบนอยอยู่อะไรแบบนี้นะคะ ไม่เอานะคะ นะ ว่าถ้าคุณออกไปต่อสู้นะ ออกไปเจอผู้คนนะคะ แอบชอบใครอยู่นะคะ หรือใครคนนั้นเข้ามา คุณดูแล้ว เออ คนนี้คือคนที่ใช่นะคะ คุณนะคะ ชนะคู่แข่ง ทุกคนเลยนะคะ เออ แล้วคุณจะเจอคนที่ใช่เลยนะ อืม นะคะ เนี่ย ไปต่อสู้ค่ะ ไปเจอผู้คนค่ะ นะคะ ไปเอ่อเอาชนะใจคน ช่วงนี้คุณเอาชนะใจคนง่ายๆมากๆเลยอะนะ แล้วคุณเล็งใครไว้นะคะ ถ้าคนที่ใช่ของคุณนะคะ คุณเอาอยู่นะ เออ คุณแบบได้ใจเขามากๆเลยนะคะ นะ ออกไปนะคะ ออกไปลุยออกไปต่อสู้นะคะ อืมสำหรับคนมีคู่นะคะ โอ้ช่วงนี้คุณทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเลยโดยเฉพาะคุณผู้ชายนะ หน้าที่ตำแหน่งการงานดี ขยับขยายจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยค่ะ อืม นะ เพราะว่าคุณสองคนเนี่ยทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ เพื่อจะสร้างครอบครัวให้ครอบครัวนะคะมีฐานะการเงินที่มั่นคง นะ และคุณก็สำเร็จ ทุกความปรารถนาที่คุณต้องการค่ะ คุณได้ไพ่ The Emperor นะ ครอบครัวคุณจะมีฐานะปึกแผ่นนะคะ เงินฉ่ำๆนะคะ ความรักในครอบครัว โอ้ย ไม่พูดมากแล้วค่ะ ดีหมดทุกอย่างเลยค่ะ ครอบครัวนะคะ เออ ไม่พูดแล้วเจ็บคอ อืม ดีมากๆเลยนะคะ